จันทร์เจ้าเอ๋ยเคยวอนขอ หวังชะลอเพลาอีกเพียงชั่วครา แสงนวลพาลาหลับฝัน ก่อนตาเราพบผ่านม่านตะวัน โอ้ว่าโอ้ ดังสัมพันธ์สองเราผูกไว้ โอ้ว่าโอ้ ใหญ่สุดท้ายใครถูกพรากไป ใจค่ำคืนยังเฝ้าตอกย้ำ ภาพจำนั้นไม่หวนกลับมา ตราบคราบน้ำตาจางหาย ท้องเมภามีไว้ใช้เพียงปกครอง จะปกครองใต้ฟ้าหน้าผาเพียงหนึ่ง สายลมผ่านลำพึง สุดจะแสนคำนึง ใหญ่ข้าจึงไม่อาจอยู่เคียงกายา อยู่เคียงกายา สักว่าบัลลังก์ดันตวนโซตัวทนโทไว้จักใหญ่ชีวิตใส กายในลาก็ไม่อาจได้ลาไป ต้องฝืนไว้ยิ้มยืนเกืนลงคอ ในตาทอเป็นแก้วตั้งแต่สอน ภาพสะท้อนคือคนที่ตนอ่าน ไม่อาจลองไฟพรานแรดราน สุดจะห้ามคำรนปนลำพึง อนาลาด้วยเรือและหยาดเหงื่อ สันเรือข้าชีวาจึงอาสา เอื้อพลังไร้ใจให้กดดัน หามารากำมันไม่คลายเอ่ย หวังให้เป็นเจ้าเสมอ มาสีทาสีชาชรวมอบอวน ไม่อาจรวมแผ่นฟ้าให้กลายเป็นหนึ่ง ขอรำเพยจงพัด กลิ่นที่หวนคำนึง ยังค้างคืนยามเราต้องเอ่ยคำลา โชคชะตาพาเราให้ต้องกำกึมสุดช้ำ สิ่งที่ทำไม่อาจทดแทนกันได้ สายเธอลาหลอกตา สิ่งสุดท้ายเป็นเพียงมายา คือเรื่องจริงที่ไม่อาจเปลี่ยนความโศกา แม้สุดท้าย โชคชะตา แบ่งเราให้กลายเป็นสอง เพียงขอรักเธอ ฝากฝังไว้เคียงกลีบกุหลาบ หลาบมน